ก็ เห็นมุมใหม่ๆของยิวมากขึ้นค่ะ รู้สึกภูมิใจที่ ลูกของเรามีพ่อที่อบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่าน่ารักกับลูก ทุกวันนี้แอบอิจฉาลูกเพราะว่าอะไรก็ลูกลูกลูกหอมแก้มลูกกอดลูกไปหมดแล้ว ไม่มีแม่แล้วมั้งเนี่ย
เออแสดงว่า
อย่างนี้มันแบ่งเวลายังไงบ้าง
ไม่ค่อยหวานกับเมียใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ใช่ครับเหมือนเขาอ่ะจะเห็นเราทำกับลูกมากกว่าเขาก็เลยมีความรู้สึกที่แบบว่า ทำไมไม่ทำกับเขาบ้างจริงๆก็ทำกับเขาปกติแต่แค่แบบอิจฉาลูกมั้ง
ก็คือเหมือนลูกมาก่อนตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็น่ารักค่ะ จริงๆมันเป็น moment ที่ชอบแหละ
เออ
จริงๆมันแบ่งเวลายังไงบ้างให้เราสองคนเนี่ยเวลาสวีทกันสองคนมันมีเวลานั้นมะ
ก็มีบ้างค่ะเหมือนคุณแม่จะช่วยบ้างนะคะ แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยความสุขของเราสองคนอ่ะ มันจะน้อยกว่าเวลาที่มีลูกอยู่ด้วย เราก็เลยชอบเวลายูจินอยู่กัน3คนได้มุ้งมิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
เวลาสวีทของเราก็คือตลอดเวลา
อายา
เออ
เจนนี่รู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าเราเลือกสามีไม่ผิด
เออก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ เขินๆนิดนึง แต่ก็ไม่อยากมา confirm ให้ดูอยากให้เห็นแล้วก็ค่อยๆดูไปด้วยกันดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ ขอบคุณมากๆที่เป็นสามีที่ดี แล้วก็เป็นพ่อที่ดีมากๆของยูจินค่ะ
เจนนี่อย่างภาวะ
นี่ก็เขินเหมือนกัน
หลังคลอดเรามีปัญหาไหมคะลูก
หนู มีตอนเดียวคือตอนปั๊มนมกับตอนให้นมค่ะ
อ่า
หนูไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นความรู้สึกแย่ๆที่มันจะเป็นวูบๆตอนที่เราให้นมกับปั๊มนมค่ะ แต่ว่า ถ้าถึงจุดนั้นคือยิวต้องอยู่ข้างๆตลอด ถ้ายิวไม่อยู่ด้วยมันจะร้องไห้มันจะเครียดอะค่ะแต่เป็นแค่ตอนปั๊มนมไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนหรือเปล่า
อ๋อ เออคือตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
เป็นแค่ตอนปั๊มนมเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปั๊มนมเสร็จทุกอย่าง happy เหมือนเดิมค่ะ อารมณ์ดีเหมือนเดิม
ความรู้สึกมันเป็นยังไงมันดาวน์เหรอคะ
มัน down ลงนิดนึงแล้วมันรู้สึกแย่ๆในตัวค่ะ ขนาดว่าเห็นหน้าลูกแล้วมันก็รู้สึกน้ำตาจะไหลอ่ะหนูพูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่เป็นแค่ตอนปั๊มนมค่ะ
มันเหมือนอยากให้เขาอยู่ข้างๆเราอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่แค่นั้น
อ๋อ
ได้ปรึกษาคุณหมอไหมคะว่าอาการนี้มันจะหายไหม
คุณหมอบอกว่าให้กินของบำรุงค่ะ แล้วก็มันเป็นเรื่องของฮอร์โมน เดี๋ยวระยะเวลาผ่านไปมันจะลดลงเรื่อยๆ แล้วก็หายไปเองค่ะ